ความเคลื่อนไหวฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับชุดสู้ศึกชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศอุซเบกิสถานระหว่างวันที่ 10 ถึง 21 กุมภาพันธ์นี้ครับล่าสุดวิกเตอร์เฮอร์แมนกุนซือใหญ่ทีมฟุตซอลทีมชาติไทยเตรียมนำลูกทีมออกเดินทางไปอุซเบกิสถานนะครับ 7 นาฬิกาเช้าวันนี้นะครับเพราะมั่นใจว่าทีมจะคว้าชัยใน 3 นัดรอบแรกได้และน่าจะผ่านเข้าไปเล่นรอบ 2 ได้อย่างไม่น่ามีปัญหาครับขณะที่บิ๊กเปียกสมศักดิ์ศรีธรรมผู้จัดการทีมตั้งเป้าพาทีมผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศครับพร้อมคว้าโควต้าผ่านเข้าไปเล่นชิงแชมป์โลกสำหรับทีมโต๊ะเล็กไทยชุดนี้ครับนำโดยเจ้าอามสุภวุฒิเจือนกลางศูนย์หน้าตัวเก่งครับและเจ้าป๊อปเจษฎาชูเดชตัวจบสกอร์เท้าหนักแต่ไม่มีกัปตันช้างกฤษดาวงแก้วที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บนะครับจนต้องเข้ารับการผ่าตัด สำหรับโปรแกรมของทีมชาติไทยในศึก AFC ฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพ 2016 นะครับที่ประเทศอุซเบกิสถานไทยอยู่ในกลุ่ม C นะครับนัดแรก 11 กุมภาพันธ์ครับพบกับทาจิกิสถานเวลา 18:20 น.นัดที่ 2 13 กุมภาพันธ์พบกับไต้หวันนะครับเวลา 18:20 น.และนัดสุดท้ายในรอบแรกนะครับ15 กุมภาพันธ์นะครับพบกับเวียดนามเวลา 20:45 น.ครับ